บทที่หนึ่ง แสงประหลาดจากท้องฟ้า ในคืนหนึ่งของฤดูฝน เสียงฟ้าร้องคำรามอยู่ไกล ลมพัดแรง แต่จู่ๆก็เกิดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ลูกกลมๆสีส้มสว่าง ลอยช้าๆผ่านหน้าต่างเข้ามาในบ้าน มันไม่ส่งเสียง ไม่เผาไหม้ และเมื่อทุกคนยืนมองด้วยความตกตะลึง มันก็หายไปเฉยๆ ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง เหตุการณ์ลักษณะนี้ถูกบันทึกไว้หลายร้อยปี ทั้งในยุโรป เอเชีย และอเมริกา ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในอังกฤษ ลูกฟ้าลูกหนึ่งลอยออกจากโบสถ์หลังจากฟ้าผ่าลงอย่างรุนแรง ในรัสเซีย นักวิทยาศาสตร์ชื่อจอร์จ ริชมัน เสียชีวิตจากกระแสไฟที่พุ่งออกมาจากลูกกลมลึกลับนี้ ระหว่างทดลอง แม้จะผ่านเวลาหลายร้อยปี แต่วิทยาศาสตร์ก็ยังไม่อาจตอบได้แน่ชัดว่ามันคืออะไร มนุษย์ตั้งชื่อให้มันว่า Ball Lightning หรือลูกฟ้าลอย แสงประหลาดที่ไม่เป็นไปตามกฎของธรรมชาติที่เรารู้จัก บทที่สอง เหตุการณ์จากประวัติศาสตร์ รายงานเกี่ยวกับลูกฟ้าลอยมีตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ที่รัสเซีย ริชมัน นักวิทยาศาสตร์ผู้หลงใหลไฟฟ้า ตั้งแท่งโลหะไว้กลางพายุเพื่อวัดประจุ แต่ทันใดนั้น ลูกไฟกลมๆพุ่งใส่หน้าเขา เสียงระเบิดดังก้อง และเขาเสียชีวิตทันที ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า กะลาสีเรือในมหาสมุทรแอตแลนติก มักเห็นลูกไฟลอยเหนือเสากระโดงในพายุ บางครั้งมันลอยอยู่นานเป็นนาที ก่อนดับลงโดยไม่มีควัน นักบินในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็รายงานว่ามันลอยผ่านห้องนักบินโดยไม่ทำอันตราย ยุคนั้นคนยังอธิบายไม่ได้ บางคนเชื่อว่าเป็นไฟจากปีศาจ บางคนว่าเป็นวิญญาณนักบุญ แต่ทุกคนเห็นตรงกันว่ามันสวยงามน่ากลัว และเกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจได้ บทที่สาม วิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถาม เมื่อยุคฟิสิกส์ไฟฟ้าพัฒนา นักวิทยาศาสตร์เริ่มสนใจปรากฏการณ์นี้อย่างจริงจัง พวกเขาตั้งชื่อ Ball Lightning เพื่อแยกจาก Saint Elmo's Fire ซึ่งเป็นเพียงการเรืองแสงบนปลายเสาเรือ ลูกฟ้าลอยมีพฤติกรรมต่างออกไป มันกลม มันเคลื่อนไหว และบางครั้งทะลุกระจกได้โดยไม่แตก การวิเคราะห์รายงานหลายพันฉบับพบว่า ลูกฟ้าลอยมีขนาดเฉลี่ย สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ลอยอยู่ ห้าถึงสิบ วินาที บางครั้งระเบิด บางครั้งดับเงียบ มันสามารถเคลื่อนที่ทวนลม หรือหมุนรอบตัวเองอย่างนุ่มนวล ลักษณะเหล่านี้ไม่สอดคล้องกับปรากฏการณ์ไฟฟ้าปกติเลย นักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถามว่า ถ้ามันคือพลังงานไฟฟ้า ทำไมมันถึงมีชีวิตเหมือนสิ่งมีชีวิต บทที่สี่ การทดลองและหลักฐานจริง ปี สอง พันสิบสอง นักวิทยาศาสตร์จากจีนติดตั้งกล้องสเปกโตรมิเตอร์เพื่อศึกษาฟ้าผ่าในทิเบต และโดยบังเอิญ พวกเขาถ่ายลูกฟ้าลอยจริงๆได้ เมื่อวิเคราะห์แสง พบว่าในลูกไฟมีองค์ประกอบของซิลิคอนและออกซิเจน แปลว่ามันอาจเกิดจากการเผาไหม้ของดินทรายที่ถูกฟ้าผ่า นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มในยุโรปสร้างลูกไฟจำลองด้วยคลื่นไมโครเวฟได้ผลใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนทั้งหมด เพราะลูกฟ้าลอยของจริงสามารถลอยได้ในอากาศนานกว่ามาก และบางครั้งปรับทิศทางได้เอง แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้า แต่ไม่มีใครสร้างมันขึ้นได้สมบูรณ์ทำให้คำถามยังคงเดิมว่า นี่คือไฟฟ้ารูปแบบหนึ่ง หรือสิ่งอื่นที่เรายังไม่รู้จัก บทที่ ห้า ตำนานและความเชื่อ ในญี่ปุ่น คนโบราณเรียกลูกฟ้าลอยว่า ฮิโนะทามะ ไฟแห่งวิญญาณ เชื่อว่าเป็นดวงจิตของผู้ตายที่ยังวนเวียนอยู่ ในประเทศไทยมีตำนานผีโพงหรือผีไฟ ลอยเหนือท้องนา ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่า ถ้าเดินเข้าใกล้จะทำให้ป่วยหรือตาย ในยุโรปก็มีเรื่องเล่า Will o' the Wisp ไฟหลอกทาง ที่มักพาคนหลงป่า สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่า แม้จะอยู่ต่างวัฒนธรรม แต่ทุกแห่งล้วนเห็นลูกไฟ เป็นสัญลักษณ์ของสิ่งเหนือธรรมชาติ มนุษย์เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น และเกรงกลัวในสิ่งที่อธิบายไม่ได้ บทที่ หก พยานร่วมสมัย ในยุคกล้องโทรศัพท์ รายงานใหม่กลับเพิ่มขึ้นอีก คนถ่ายวิดีโอได้แต่ภาพมักเบลอ เพราะมันเกิดเพียงไม่กี่วินาที ชายคนหนึ่งในโปแลนด์เล่าว่า ลูกไฟส้มขนาดเท่าลูกแตงโม ลอยเข้ามาในห้องครัว มันหมุนช้าๆเหมือนมีชีวิต ก่อนจางหายไป เด็กหญิงในญี่ปุ่นเห็นลูกไฟสีฟ้าลอยเหนือทะเลสาบกลางคืน นักท่องเที่ยวในเท็กซัสถ่ายคลิปลูกไฟวิ่งขนานไปกับรถของเขา ทุกคนบอกตรงกันว่ามันไม่เผาไหม้ ไม่ร้อน แต่น่ากลัวเหลือเกิน นักจิตวิทยาอธิบายว่ามนุษย์จำเหตุการณ์แปลกได้ชัด เพราะสมองตื่นตัวสูงสุด แต่ความทรงจำนั้นมักเกินจริง อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกตกตะลึงนั้นยืนยันว่า ลูกฟ้าลอยเป็นสิ่งที่อยู่จริงในสายตาผู้คนจำนวนมาก บทที่ เจ็ด พลังงานในระดับที่เรายังไม่เข้าใจ ฟิสิกส์สมัยใหม่ เริ่มมองว่าลูกฟ้าลอยอาจเป็นพลาสมอยด์ก้อนพลังงานที่คงรูปได้เอง เกิดจากสนามแม่เหล็กและแรงไฟฟ้าในอากาศ บางทฤษฎีเชื่อว่าเกี่ยวกับคลื่นไมโครเวฟธรรมชาติ ที่เกิดจากฟ้าผ่าแล้วสะท้อนภายในอากาศชั้นล่าง แนวคิดใหม่ๆ บางสายเชื่อว่า มันอาจเชื่อมโยงกับพลังงานควอนตัมที่สั่นไหวเกินระดับที่เราวัดได้ มันจึงลอยอยู่โดยไม่สูญสลายทันที บางทีลูกฟ้าลอยอาจเป็นหน้าต่างเล็กๆ ที่เปิดให้เราเห็นพลังงานอีกมิติหนึ่งของจักรวาล บทที่ แปด มิติอื่นหรือสิ่งมีชีวิตพลังงาน นักวิจัยบางกลุ่มในสหรัฐและรัสเซียเสนอว่า ลูกฟ้าลอยอาจมีสติ มันหลบสิ่งกีดขวางได้ หรือเคลื่อนที่ตามคนที่จ้องมองมัน ภาพจากกล้องอินฟราเรดบางชิ้น เผยว่ามันมีรูปชีพจรคล้ายสิ่งมีชีวิต ในแวดวง ยู เอฟ โอ ก็มีทฤษฎีว่า Ball Lightning อาจเป็นสิ่งมีชีวิตพลังงาน ที่ดำรงอยู่ในมิติพลังไฟฟ้า หรือ Energy Being ซึ่งมนุษย์ยังไม่เข้าใจ ถ้ามันคือสิ่งมีชีวิต มันอาจมองเราเหมือนที่เรามองมัน และเราทั้งคู่ต่างสงสัยซึ่งกันและกัน บทที่ เก้า สัญญาณจากธรรมชาติ นักสิ่งแวดล้อมบางคนมองต่างมุม พวกเขาเชื่อว่า ลูกฟ้าลอยคือสัญญาณเตือนของโลก เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กและความชื้นสูง ซึ่งอาจสัมพันธ์กับภาวะโลกร้อน และความถี่ฟ้าผ่าที่เพิ่มขึ้น หากเป็นเช่นนั้น Ball Lightning อาจไม่ใช่สิ่งลึกลับจากต่างมิติ แต่คือเสียงเตือนจากธรรมชาติ ให้เราตระหนักว่าเรากำลังเปลี่ยนโลกเร็วเกินไป ธรรมชาติพูดกับเราได้เสมอ เพียงแต่บางครั้ง เธอเลือกพูดด้วยแสงมากกว่าคำ บทที่ สิบ สรุปและข้อคิด หลายร้อยปีผ่านไป มนุษย์อธิบายได้มากมายเกี่ยวกับจักรวาล แต่ลูกฟ้าลอยยังคงเป็นหนึ่งในคำถามที่ไร้คำตอบ มันอยู่ระหว่างเส้นบางๆของวิทยาศาสตร์ และความลึกลับ บางคนมองว่ามันคือพลังของพระเจ้า บางคนว่าเป็นเพียงก้อนพลังงานธรรมชาติ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร ลูกฟ้าลอยเตือนเราให้ถ่อมตนต่อพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่มองเห็นจะอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ และไม่ใช่ทุกสิ่งที่ไร้คำอธิบายจะต้องเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง แสงวาบหนึ่งแล่นผ่านท้องฟ้า กล้องจับภาพไว้ได้เพียงเสี้ยววินาที แต่ในหัวใจของผู้เฝ้ามอง ความลึกลับนั้นจะอยู่ตลอดไป